ท่านสาธุทนบริษัททั้งหลายและลูกหลานที่รักวันนี้มาคุยกันเรื่องมโหสถตามเดิมเรืงกล่าวว่าวันหนึ่งพระเจ้าวิเทหราชบรมกษัตริย์ทรงบาดท้าเถอทรงเสด็จประพาพราชโททยานกับโโหสถ ตอนนี้ได้ทอดพระเนตเห็นยิงย่งกางตัวหนึ่งอยู่ที่สมบตูพอเสด็จเข้าไปใกล้เจ้ากิงกาชล่นลงมาจากสมบตูหมอกอยู่ที่แผ่นดินเจ้าในรองทรงรับสังงงส่งถามมโหสถว่าพ่อบัณฑิตกิงกาเนี่มันทำอะไราที่ระวางนาลลกหลานที่รัก ถ้าฟังคําตอบขาละเอียดนี้ก็โมโหสดเพ้อฝันเราฟังกันด้วยปัญญาพระพุทธเจ้าสุนตรสิบาลสดโสูสางนวเตปันยางการฟังแล้วก็คิดตามค้ายครวรตามเหตุตามผลไม่เกิดปัญญาเมือกัมันดาลูหลานที่รักกําลังเรียนอาศัยตัคภูบาอาจารย์ เมื่อฟังบิดามันดาท่านแนะนำอะไรแล้วก็อันดับแรกอย่าเพิ่งให้ค้านท่าก่อนทั้งนี้ก็เพราะว่าไม่แน่นักว่าคำแนะนำของบิดามันดาจะถูกหรือผิดฉะั้นขอลูกรักหลานรักทั้งหมดจงอย่าคิดว่าคำพูดของผู้ใหญ่เป็นอกุศลคือความโง่เสมอไป เดนึกถึงว่าพระเจ้าวิเทหาราชถ้ามีปัญญาสูม้มโหสถไม่ได้ <c oughs> แล้วก็อาจารย์นั่สีมีปัญญาสูม้มโหสถไม่ได้ถ้าเราเกิดความทันนองความยิงในตนเรื่องความทันนองความยิงในตนนี้มันเป็นผลร้ายถ้าเราได้ฟังผู้ใหญ่ชมว่าดีแล้วก็จงอย่าเหลิงถ้าเราเหลิงนาคิดว่าดีแล้วอยกกลายเป็นคนชั่ว จงพยายามทำตัวไว้เสมอการทำตัวว่าเรายังดีไม่พอจะได้แสวงหาความดีต่อไปเราก็อยากลายเป็นคยนยาลาดยามโหสถตอนนี้คุยกันต่อไปว่าท <c oughs> ่านมโหสถนี่กราบทูลพระราชาวา่าข้าแต่สมุทิเทพขอเดชะจิงกาถวายความเคารพพระพุทธเจ้าขา้า ไม่ดีนอาจารย์นาสีไม่ได้ไปด้วยถ้าอาจารย์นาสีไปด้วยเจ้าเท่าสรารพักคิ่คนเฮหาเยอะยๆก,ยก,ยกยยันใหญ่พระราชาจะในสองรับสังว่าเออแม้แต่สัตว์เดรัจานยังรู้จักมีความทำความเคารพคนวรเราคนราะสงสารมันกิ่งกามันชอบกินอะไรกจะบัณฑิต ถามาโมโหสถมโหสถก็กราบทูลว่ากิงกา่ากิ้งกาชอบกินเนื้อพระพคตเยาขาพระราชาจึงได้ตัดถามว่ามันควรจะได้สักเท่าไหร่จรึงจะพอกับความต้องการของมันท่านมาโหสถจึงได้ประเมินราคาว่ากิงก่านี่ถ้าว่าได้กินเนื้อราคา วันละกากันหนักหนึ่งไอ้กากันหนักเท่ากับหนึ่งภัยสมัยโน้นนะคําว่าหนึ่งภพยนี้ก็หมายกว่าว่าเท่ากับสามสตางค์แต่เวลานี้น่าเขาจะเป็นสามบาทมากกว่าวันกับกากันหนักคือหนึ่งภัยก็พอพระเจ้าค่ะพระราชาจะพระราชทานรางวัลของหลวงเพราะเงินของหลวงเพียงวันละกึ่งกากันหนัก เธอในวันนั้นหนึ่งกากันหลึกแล้วว่าวันนั้นหนึ่งภัยสามประตังดี้ก่อนนะโูกหลานที่รักคอของโปไม่ดี <c oughs> มันลูกเลยเวลานี้มันแก่มากแล้วท่าใหม่พระราชาจะได้คิดว่ารางวันของหลวงถ้าจะให้วันหนึ่งเพียงสามสตังก็ไม่เป็นการสมควร ควรให้จักครึ่งมาศกคือสองสลึงคือครึ่งสลึงวันละเฟืองให้มันกินทุกวันแล้วก็รับสั่งให้ราชรุดจัดตามความประสงค์เพ็นนั้นว่าราชรุดก็เลี้ยงช้างก็เลยกินขี้ช้างเพราะว่าเจ้ากินกามันกินเพียงครึ่งหนึ่งหรือครึ่งหนึ่งคนเลี้ยงกินกาก็กิน แน่ลูหลานที่รักที่เขาประมูลการก่อสร้างอะไรกันที่ตามข่าวว่าต้องมีบวกราคาหนึ่งร้อยบาทก็ต้องบวกให้แต่คนที่มีอำนาจร้อยยี่สิบบาทบ้างร้อยห้าสิบบาทบ้างอย่างนี้เขาเรียกเลี้ยงช้างแล้วก็กินขี้ช้างตามข่าวเขาบอกกันว่าประเทศของเรามีการคอรัปชันมีการโกงกันมาก ถ้าไม่โกงกันมากประเทศชาติจะเจริญไปยิ่งกว่าน,นี้นี่ต้องปลูกพืนระฟังเข้ามาเมื่อน้องปูกผูย้ยญางนี้ก็ขอลูกหลานที่รักจงอย่าคิดว่าคนไทยข้าราชการในเจ้าหน้าที่ทุกคนเป็นคนโกงเสยทั้งหมดแต่ละว่าคนลีมีที่ไหนคนชั่วก็มีที่นั่น คนหวังดีกับประเทศเทศชาติมีที่ไหนคนคิดทำลายชาติก็มีที่นั่นดูตัวอย่างเจ้าเท่าสารพัดพิษศิษยอาจารย์นี้มันมีฤทธิ์วยความอิจฉาและเสียแต่ความสามารถของมันไม่มีเพียงแก้วมันนีอยู่บนหลังกามันก็ไม่รู้แต่ในฐานะที่มันทน,นองตนว่ามันเคยเป็นครูของพระม,มาหากษรตริย์มันก็คิดว่ามันฉลาดอยู่ตลอดไป ปัญญาและปฏิปัาิขอใไอ้เท่าจังไรทางสีน่นี้จงอย่าถือมาประพฤติปฏิบัติตามเพราะมันเป็นความชั่วจะทําตัวของเราเองให้เราร้อนทําคนทั้งชาติเอาให้เราร้อนไม่จะความถูกคุยกันต่อไปวัดนับตั้งแต่วันนมาราชาก็เสด็จทองจัดเนื้อมาให้แกกิ่งกากินวันละครึ่งมาสก วันหนึ่งเป็นวันที่มโหสถขอโทษวันหนึ่งเป็นวันอมโบสถวันอมโบสถจะมาเรื่องวันกลางเดือนหรือว่าวันสิ้นเดือนที่เดียวาว่าวันพระชาวบ้านไม่ฆ่าตส์กันราชบุรุษก็หาซื้อเนื้อไม่ได้แต่ความจริงนี่มันก็โง่นะก็จะเอาเนื้อซื้อไว้ตอนวันโคนแล้วก็ย่างไฟไว้ชนิดเพอไม่เสีย ใหนก็จะใช้ได้ความโง่แบบนี้ก็มีเมื่อไ,ไม่ได้เนื้อจึงเอาจึงเอากึ่งมาศกเอาได้ร้อยนหมายความว่าท่านให้หนึ่งมาศกแล้วก็เอาซื้อเนื้อสักครึ่งหนึ่งหรือครึ่งหนึ่งแกเข้ากระเป๋าแก วันนั้นเนือหาไม่ได้เอาเองนินที่เหลือนี่แหละเอาได้ร้อยเข้าแล้วก็นำไปโูกคอกิ้งกาให้เป็นเครื่องบรรดับแทงของกินแต่ความจริงเขาไม่ให้กินมันก็หากินได้อยู่แล้วนักตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเจ้ากิ้งกาก็เกิดเกิดจองหอมีเครื่องบรรดับอะ้รนี่ ไปอวดกินงกาตัวอื่นไอ้เครื่องแบบนี้ของแกไม่มีนี่ฉันมีเครื่องแต่งตัวสวยกับเธอเจียงท่านนองตนขึ้นมาเพราะคิดว่าของหนึ่งมาเพราะอาศัยของกึ่งมาสกี่โพที่คอนี่เขาเรียกกันว่ากิ่งกาได้ทองเวลานั้นเงินดีก็ใช้มันเป็นทองคําไม่ใช่เหรียญอย่างที่เราใช้ในเวลานี้ วันต่อมาพระราชาสนิทประพาสพระราชุิยานอีกกิ้งกายเห็นพระราชาเสด็จมาแทนที่จะรีบกึ่งลงมาหมอบตามที่เคยปฏิบัตินาม,มาในวันก่อนก็กลับเชิงเลือคอเชื่อหัวนะด้วยความเย่อหยิงนึกเปรียบเทียบตนกับพระเจ้าวิเทหราชว่าเขากับเราก็แค่กันนวะ พระราชามีเครื่องบรรดับเราก็มีเครื่องบรรดับนี่เขานึกยงี้เหมือนจะเข้าใจว่าเ,ดาเาาาาขวา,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 ดเดว,ขาว่าอย่างนั้นามบาลีนะว่าพระเจ้าวิเท迦ราชมีทรัพมากแต่ผู้เดียวแต่ว่าตนเองก็มีทรัพมากเหมือนกันตั้งกึงมาศถ้าคิดว่าพระราชาเนี่ยจะมีทรัพมากแต่ผู้เดียวก็หาไม่แล้วเขาว่าอย่างนั้นนะ เป็นพระราชามีทรัพย์มากก็จริงแต่เราก็มีเหมือนกันเราก็แน่เหมือนกันในอารมณ์อกตัญญูไม่รู้คนคนแบบนี้ลูกหลานนี่หรอ,อมันมักหลายจงยา่าเธอเป็นแบบปฏิบัติเพราะว่ามันเป็นความชั่วความเมตตาปราณีที่คนอื่นเขามีกับเราสักวันหนึ่งขา้างหน้ามันจะเกิดเป็นภัยใหญ่ฟังกันต่อไป พระเจ้าวิเทหยาราชทรงทอดพระเนตรแก่อของกิ้งกาดดังนั้นเจ่ไในตัดถามมโหสถว่านี่แนบัณฑิตทํไาไมวันนี้กิ้งกาจึงไม่ลงมาที่สมุตัวทาทำความเคารพมันวันก่อนท่ามาหาศพบ,บัณฑิตนี่กราบทูลราชาพระเัณิฐว่าข้าแต่พระองค์พูะเจริญกิ้งกาได้ของกึ่งมาศพหกหอ มันเข้าใจว่ามันมีทรัพย์เหลือหลายเจ้ได้ทําการเสมอทําตนเสมอพระองค์เย่อหยิงไม่ยอมมาแสดงความเคารพอันนี้หลวงปู่เคยฝึกกรรมาฐานอย่างหนึง่งกับท่านผู้หนึ่งซึ่งเป็นสะกรรมาฐานแบบนี้เขาเรียกมโนมยุิเป็นอภิญญา พอพระองค์นั้นได้อะไรเข้ามานิดนิดหน่อยหน่อยก็ท่านนองตนว่าเป็นคนีิเศษใครเขาถามเข้าว่าหลวงพ่อคุมหรือเปล่าแกก็ตอบว่าไม่เห็นหลวงพ่อคุมอะไรนี่แกได้ของใครเองแต่หลวงพ่อหลวงปู่เองก็ไม่ได้ถือถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคนประสบใหม่วันหนึ่งไปสอบว่ารมณ์เขา้าความจริงหลวงปู่รู้อะ้ก็ได้แส่ไหน แต่เรื่องปัญญาสมาบัติในโลกหลานที่รักใครได้แต่อดครื้มไม่ได้พราะไปสอบเข้าก็ปรากฏว่าแกยังไม่ได้ชั้นปฐมยังไม่แนะนำไม่ทราบว่ะคาความเข้าใจของคนในการกอ่อนที่คุณคิดว่าผมไม่ได้ควบคุมคุณนะความจริงใจของคนมันยังยังหนาน้วยกิเลสมากเกินไป การรู้สึกอย่างนี้ผมไม่ได้ถือตัวจะทวงบุญคณกับคุณแต่มันเป็นความอากตันอยู่ไม่รู้คนคนไม่ช้าคุณจะสลายตนจะต้องลงนรกเธอ,อผู้นั้นก็กลับใจเสียใหม่ล่าสุดเธอก็ได้ดีนี่อันนี้เป็นเรื่องสำคัญลูกหลานให้รักในเมื่อเราได้อะไรสมันนี้จงอย่าทำตนเป็นผู้ทนลงตนจงอย่าคิดว่าตนดี พยายามปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระกินาสีคิดว่าเรายัง,งโง่อยู่เสมอแล้วก็พยายามหาความฉลาดต่อไปถ้าเราคิดว่าเราฉลาดเมื่อไรเราก็ตัดความดีคือไม่ศึกษาต่อไม่คิดต่อไม่าพากเพียรต่อไม่ค้นคว้าต่อเราก็จะกลายเป็นคนโง่คุยเรื่องนี้ต่อไปว่าพระราชาทรงเรียกราชบุตร ที่นำหน้าที่ซื้อเนื้อมาแล้วก็ถามว่าทำไมจึงเอาทองกึ่งมาสกมาผูกคอคอกิ้งกาาร,ราชบรุษกราบทุนว่าวันหนึ่งเป็นวันโอมโบสดเจียวค่ะเนื้อไม่มีขายข้าพระพุทธเจ้าจึงเอาเงินกึ่งมาสกที่เหลือไว้เอาเชือกร้อยมาผูกคอทนอาหารนยเจ้านี้งโง่บอกไว้ถูก พระราชทารงทราบความผือตัวของวิ่งกาที่มโหสถกราบทูลก็พอประทยในความเฉลาดชอบรู้ของมโหสถจกวกับา,าอาการของ,องวิ่วงกาทรงโปรดพระเจตตาโนวสถขอโทษทรงจึงได้ทรงโปรดปรานมโหสถมากราชาชประทานสวยที่ประตูทั้งสี่ให้เป็นรางับมโหสถ คำว่าสวยที่ประตูทั้งสี่ก็หมายความว่าบ้านอาคารร้านค้าต่างๆที่ตัง้งอยู่ที่นั้นเขาเก็บภาษีอากรกันเท่าไหร่ภาษีอากรทั้งหมดให้เป็นสมบัติของอโอโหสถเป็นรางวัลของความดีนี่ความดีเป็นอย่างนี้นโลกหลานที่รักจำให้ดีว่าผลไม่เกิดปัจจุบันไม่ใช่ว่าเราจะไปรอกันชาติหน้าถ้าคุยกันต่อไป แต่ว่าพระราชาทรงกริ้วกิ่งกาไปมากโกรธทรงปรารบใจขาเสียแต่มโหสถกราบทูลห้ามพระาชาไม่ว่าธรรมดากิิงกาเป็นสัติไชฉันหาปัญญาไม่ได้ขอทรงโปรดพระเจ้าทานอภัยเถิดที่เจ้าข่า ความจริงหลวงปู่คิดว่าถ้าจะฆ่ากิงกาก็ควรจะฆ่าไอ้คนซื้อเนื้อมาให้ดีกว่ามันโง่สำหรับ,บปัญหาตอนนี้ก็หมดไปมาคุยกันต่อไปตอนหนึ่งจะหมดหรือไม่หมดก็ไม่ทราบท่านกล่าวว่ามีมานพนายหนึ่งชื่อว่าปิงปิงคุตระสมัยการศึกษาจากสำนักข้ออาจารย์ที่สาปบโมก แถวเมืองตักศิลาแต่เมืองตักศิลาสมัยนั้นไม่ได้อยู่ที่อินเดียอยู่ที่กำแพงเพชรของเมืองไทยเรานี่เองตามตำนานท่านว่าอย่างนั้นนะนมงปู่เองก็เกิดไม่ทันตำนานท่านว่าอย่างไงก็ว่าอย่างนั้นเมื่อเมื่อเสร็จแล้วจริงได้เวลาจานจะกลับบ้าน อาจารย์มีลูกสาวสวยยคนหนึ่งมีลูกงามร่างงามสวยพร้อมเหมือนกัเบเทพอาสรรจะหาคนในเ,เมืองนั้นสวยถ้ากระดูกขสงอัวศกสาวของอาจารย์นี้ไม่ได้แล้วก็เป็นคนมีเันยามัญญาที่ล้กการอดลมมาเป็นอันดีชื่อว่าเป็นกุณสตรียอดสตรีทั้งหลายไเป็นอนจแล้วก็เท่าถือว่าเป็นธรรมเนียม ในสมัยนั้นอยู่ว่าท่าทิดาในตระกูลเจริญวัยเมื่อยุสี่หกปีต้องยกให้แก่ฤาษตผู้ใหญ่นี่เป็นวิธีการของอาจารย์เป็นระเบียบเมื่อลูกสาวอายุถึงสี่หกปีแล้วก็ถ้าฤิษตคนไหนเป็นคนดีมีความรู้มีความสามารถเป็นกรณีพิเศษกว่าฤาษตคนอื่น ก็ให้ยกกระดูกศิษย์คนนั้นแต่ความจริงอันนี้ก็ถูกเพราะเขาเป็นคนดีที่ได้เป็นที่พึ่งต่อไปเช่นนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อปิ่งคุตระลาจะาไปลาจารย์จะกลับบ้านอาจารย์ยังไม่บอกกับปิงคุตระว่าดูก่อนปิงคุตระเรามีลูกศาษยอยู่คนหนึ่งเราขอยกให้เจ้าตามธรรมเนียม ขอเจ้าจงพาไปด้วยเอาเถอสิแม mm ่อาจารย์อย on <sh> ่างนี้อยากจะไปเรียนด้วยนะสมัยนี้มีหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้ารู้แล้วก็ถ้าหลวงปู่เป็นน่มก็อยากจะไปเรียนด้วยไม่ต้องเสียค่าสิ้นสอบทองมันสำหรับในติงคุตระนั้นเป็นคนกาลิกินนีคำว่าคนกาลิกินนีนี่คือเป็นคนไม่ดีมีวัสนาน้อย สร้างความดีไม่น้อยไม่คู่ควรกับลูกสาวของท่านอาจารย์ก็เรืว่าลูกสาวท่านอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่มีบุญญาธิการมากสร้างสงความดีไวม,มากบุญก็คือความดีนะลูกหลานที่รักบาปก็คือความชัว่วจําไว้เพียงเท่านี้นะความดีที่เราทําในชาตินี้คือมีความกตัญญูรู้คนตวิดามันดาครูบาอาจารย์และท่านผู้มีคุณ จัดว่าเป็นความดีเราเรียกว่าบุญการมีความเมตตาปราณีเพื่อนหรือเมตตาปราณีคนอื่นมีการสงเคราะหน์นุเคราะห์เมื่อเขามีความทุกข์เราช่วยให้มีความสุขอย่างนี้เรียกว่าบุญเป็นความดีสำหรับบาปก็ได้ความชั่วจะเป็นด่าชาวบ้านเขาไปชกชาวบ้านเขาไปขโมยของเขาไปกโกหกมดิห้เขาอย่างนี้เรียกว่าบาปคือความชั่ว มันให้ผลในชาตินี้ไม่จ้ผลในชาติหน้าเขาก็เ,เกลียด้ำหน้าเราเมื่อเขาเกลียดเราเราไม่มีเพื่อนเราก็เหงาเวลามีทุกข์ไม่มีใครเขาช่วยเปน็นเรื่องความชั่วกับความดีในผลปัจจุบันจะไปนั่งในสวรรค์พรมโลกให้มากเกินไปนเรื่องสวรรค์เนื่องพรมโลกว่าคดีหลังเอากในชาตินี้ก่อนให้มันดีให้ได้ ต่อมาได้กล่าวว่าในเมื่อเป,ป,ป็นคนเป็นคนตรรเป็นคนกาลิกนีแบบนั้นเขอยู่ที่ไหนลูกสาวของอาจารย์เป็นคนมีบุญมากตามธรรมดาคนกาลิกน,นีคือคนเลวมักจะอยู่ร่วมกับคนดีที่มีบุญไม่ได้ฉะนั้นเมื่อนายเปิงคุตระจึงไม่มีกิจใจที่จะรักให้ลูกสาวของท่านอาจารย์เลย สวยก็สวยรวยก็รวย,วย,วยมันยากก็ดีแต่ว่าคนกาดิกณนีไม่ชอบแต่ก็ไม่กล้าที่จะขัดขวางความปรารถนาของอาจารย์เพราะมันเป็นธรรมเนียมจ,จึงจำใจต้องอยู่กับลูกษาวของอาจารย์ที่บ้านาอาจารย์หนึ่งสัป,ปดาห์ที่ตอนอยู่หนึ่งสัป,ปดาห์ก็ลองสัมผัสกุกคนแปลกก็ไม่ทราบ แม้จะได้อยู่กับลูกสาวคนอาจารย์แต่ว่านายปิงคุตระก็ได้ไน้ไม่ได้หาความสุขอย่างประเภทสามีพัญญาเลยต่างคนต่างนอนกันอยู่ได้เฉยสบายสบาย,บายไม่เหนื่อยแคนที่มีความสุขกับมีความทุกข์เขานั่งลำพึงลำพันทุกๆุกวันไม่เว้นตลอดมาเมื่อได้นางมาแล้ว เมื่อถึงเวลานนอนในปิงคุตระก็ขึ้นไปนอนบนเตียงซึ่งมีฟูกมีหมอนอ่อนนุ่มแต่ว่าพอเห็นโลูกสาวพระอาจารย์ที่ยกให้ปัญญาขึ้นจะไปนอนด้วยก็รู้สึกอึดอัดแล้อายใจใจตนเองเนี่ดูใช่ไหมละ่ะจึงลงมานอนกับพื้นหายใจอึดอัดมาทนไม่ไหว อยู่ใกล้ไม่ได้แปลกฝ่ายปัญญาไม่รู้สามีลงจากเตียงก็ลงมันนอนกับพื้นเพืลงมันนอนด้วยในปิงคุตละก็ไม่สบายใจที่นางลงมันนอนด้วยจึงคือมันนอนบนเตียงนางก็ตามเขาไปนบนเตียงบ้างพอนางขึ้นไปในปิงคุตละก็ลงมาใหม่ก็ไม่กันนอนกันทั้งคืนสิทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่า กาละกินนีย่อมไม่สามารถจะร่วมกับสิ่งที่เป็นสิริคือมิ่งขวัญได้ที่มีอาการให้เป็นไปตามฝ่ายที่กาละกินนีต้องการหมายความคนเลวกับคนดีนี่มันอยู่กันไม่ได้ไอ้สิรินี่เปราะมิ่งขวัญเขาเป็นคนดีวาสนามารมีสูงแต่ทำยังไงถ้าทำยังไงยังไงก็อยู่ร่วมกันไม่ได้มาเป็นอย่างนั้นนะ การเป็นไปอย่างนั้นร่วมไปร่วงไปทั้งเจ็ดวันในจิงคุตละก็ผ่านนางไปกราบลาอาจารย์ออกจากเมืองตักสีลาแหมไม่น่าเลยนะ <c oughs> ขณะที่เดินมาด้วยกันก็ไม่ได้ปีบปาพูดกันเลยให้ไปงาน,นไปจนกรทั่งถึงถึงกรุงวิเทยาลาที่พระเจ้าวิทยา,าราชปกครอง ทั้งสองเดินมารู้สึกหิวไป็นกำลังเมื่อเดินเข้ามาก,กา็ไล่จาเมืองถึงกล้จะถึงเมืองหลวงในปีงคุตระเห็นต้นมันเดือต้นหนึ่งมีผลมากค้าสร่างเต็มไปหมดด้วยความหิวเขาจึางปีงเข้าไปบนต้นมันเดือแล้วก็ผิดต้นแล้วก็ผิดรูปมันเดือกิน พันยาสาวเชืเงเอดูนายจิงคุตระสามีกินรูปมนเดือเธออยากจะกินบ้างเพราะความหิวทันทีเจ้าได้บอกว่านายจา๋าทิดผลามันเดือสงมาฉันมากสิจะ๊ะฉันหิวเต็มทีแล้วนายิงคุตระไม่ฟังเสียงข้านางหยิดกินหยิบเกี่ยวตามชอบใจขอเท่าไรก็ไม่ยอมให้ มันนางขออีกก็พูดว่ามือและเท้าของเจ้าไม่มีหรือทําไมจะไม่ขึ้นมาเก็บกินเองมาล่ะฉันไม่ให้เธอแม่ดูที่เป็นปิ้นไปได้ <c oughs> แต่เมน่็นาจะเป็นไปเพราะเขาไม่มีความพอใจนางคิดอยู่แต่ในใจว่าอีตาสามมีอของเราคนนี้ในใจร้ายสิ้นดีไม่มีความเอื้อเฟื้อเสียเลยมือและเท้าของเราก็มี ยังไม่ขึ้นขึ้นไปหากินเองก็ได้คนใจร้ายเชน่นนี้นี่ไม่น่าจะเป็นสามีของเราเลยแล้วนางก็ปีนไปขึป้นบนต้นมะเดือ่อติดผลมะเดือ่อกินแก้หิวมาตอนนี้สําหรับในจริงพุธระเห็นนางขึ้นมาแล้วก็รีบลงจากต้นมะเดือ่อไปหาหนามพงดอเพราจากไว้นหนามพงดอเนี่ย ต้นพง,งดอนน้ำพอตามระตึกมันก็หลุดจากขั้วแล้วมันไหลเข้าไปในเนื้อลึกเข้าไปทุกทีเจ็บมาก,ดดออกแล้วน้าพงดอแล้วก็น้าไม่ไผ่มันล้อมต้มนมาเดือไว้เพื่อไม่นางลงตามตนมาได้สะดวกเสร็จแล้วก็พูดว่าเชิญแม่คนสวยแม่คนกาลกินีอยู่ที่เม่สบายเถิดเจ้าค่ะฉันลาแล้วเห็นไหม แล้วนางในปิงคุตละก็หน,นีไปสำหรับนางนี่ท่าจะลงมาก็ลงไม่ได้เพราะโวนหนามที่ในปิงคุตละลอ้อมไว้จึงไปนั่งอยู่บนต้นมะเดือนนั่นเองลงไม่ได้ในวันนั้นปรากฏว่าพระเจ้าวิเทหราชได้เสด็จสภะพาพระราชโอทยานพร้อมด้วยข้าราชบริพารกับเหล่าบัณฑิต มันดีไปจำระองค์ไปหมดเนี่ยห้าคนเมื่อทรงเพื่อจะทรงราชสำราญในทิ่ยานอออสมคนแล้วเวลาย็งก็สเสด็จกลับประทับนั่งบนคอช้างจะกลับพระนครพอขบวนสเสด็จจะผ่านผ่านมาถึงต้นมะเดือจ้าในทอดยเปนเนตรเห็นนางกุม,มารีรูปงามนั่งอยู่บนต้นมะเดือแต่คนเดียว ทรงมีระาไทยงวยงง,งงในความสวยสดงดงามของนางขณะเดียวกันก็ทรงปฏิพัทธ์เกิดความรักอยากจะได้นางมาเป็นคู่ครองยังไม่อยากจะทราบว่านางไม่มีสาม,มีแล้วหรือยังเพราะจริงถ้ามีสัจจากพระราชาไม่รุมรามจึงทรงรับสั่งหน้าเท้าดให้ไปถามเขาถามว่ายังไงแล้วลูกหลานที่รัก ถามแล้วตอบกันไม่ทันเมื่อเวลานี้มันหมดเวลาเไปแล้วก็ขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจะมีรันกับลูกหลานที่รักทุกคนและบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านสวัสดี